ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์เช็คข่าวประจำวันที่ 7 มกราคม 2566 ครับ มีผู้ชมนะครับได้คอมเมนต์มาใต้คลิป YouTube บอกว่ามีบางเพจเนี่ยเขาบอกว่าจะจ่ายเงินผู้สูงอายุรวม 3 เดือน ได้แก่เดือนมกราคม กุมภาพันธ์ และมีนาคมจริงไหมคะ ขอบคุณมากนะครับที่ถามมาเนาะสตางค์ก็จะมาตอบให้นะครับว่าไม่มีเป็นข่าวปลอมนะครับ ซึ่งเขาได้มีการกำหนดจ่ายเงินผู้สูงอายุนะครับตามปฏิทินแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายนก็คือสิ้นสุดในเดือนปีงบประมาณปี 66 นั่นเองนะครับ ไม่มีการจ่ายรวด 3 เดือน เดือนมกราคมเนี่ยจะเข้าวันที่ 10 มกราคม กุมภาพันธ์เข้า 10 กุมภาพันธ์ และมีนาคมเข้า 10 มีนาคม ไม่มีการจ่ายรวดแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในวันที่ 10 มกราคมนี้ ผู้สูงอายุยังได้เรทเดิมอยู่นะครับก็คือ 600 ถึง 1,000 บาทตามขั้นบันไดอายุเหมือนเดิม ไม่มีการจ่ายรวดแต่อย่างใด อย่าเชื่อข่าวปลอม และอย่าแชร์ข่าวปลอมนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากให้สตางค์เช็คข่าวให้ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ หรือว่าจะไปพูดคุยกันในไลน์ได้ หากใครที่มีไลน์สตางค์ก็สามารถส่งข่าวมาให้สตางค์เช็คได้ และพรุ่งนี้สตางค์จะมีไลฟ์สดนะครับอย่าลืมโทรมาพูดคุยกัน เวลา 4:30 น.เป็นต้นไปกับสตางค์ไลฟ์สดเนาะถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามช่องสตางค์มีเดียด้วย คนที่กดกระดิ่งจะได้รับข่าวโดยตรงสตางค์ส่งให้ฟรีถึงหน้าจอมือถือของคุณ บริการนี้นะฮะจะส่งให้ทุกๆคนที่กดกระดิ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ